แม่น่ะมาลูกหลานครอบครัว
จุกลืมยัง
ปีนี้ลูกหลานหลายกว่าเนาะ อือออนลอด
ก็แซ่หันดีสุดเป็นฟ้าแฝด ได้ขึ้นหนึ่งโลบ่ได้ขึ้นหนึ่ง เพราะว่าตัวมีล้านฟ้าแฝด
ปีหน้าเอามา
ปีหน้าบ่มาแล้ว
เอาลืมไม่ยังแล้ว พี่ไปพี่ไปมาแล้วอ่ะ ไม่มาแล้วดิบ่ทันเด้ ลืมพระเบียงไม่ล่ะนี่มาแล้ว ฟาวโพดดูนี่ก็ยังฟาว
นั่งดีแม่บลาน่ะ
ไม่ล่ะ ไอ้จอยลืมยังสัตว์ เอามาแล้ว